สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า นี่ได้เฮ็ดแนวกินแลงจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม
ได้เฮ็ดหยังกินแลงเรา
พี่น้อง ปลาที่ไปซิดเบ็ดมาได้นี่ อันนี้สิป่นเด้พี่น้อง ตอนนี้ผมคั่วเกล็ดอิหยังเรียบร้อยแล้ว
แม่น
นี่
พอดีพ่อใหญ่ปอมอยากกินป่นพอดี
ซุ่ม นี่สิป่น อันนี้สิทอดพี่น้อง สิหมักทอดเลยทอดทั้งโต๊ะเลยพี่น้อง
แม่น
เป็นนี่พวกปลากระแยงปลาขาวปลาเข็งน้อย
จ้ะ
แล้วอีกซุ่มหนึ่งผมไปปล่อยลงสาโนดา
หมู่นั้นบ่ตาย
มันก็ บ่ตายหลายอยู่ดอก แต่ว่าก็คือ มันสดกว่าหมู่
จ้ะ
ประมาณ20กว่าตัวล่ะตัวส่ำโปมือนี่พี่น้อง
อันนี้ไปซีดเบ็ดเด้อพี่น้องมีคลิปอยู่เนาะ
แม่นครับแม่นเบิ่งถ้าผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งเบิ่งเด้อครับว่ามันเป็นจั่งใด
พี่น้อง ปลาก็ต้มเรียบร้อยแล้วจ้า บักพริกก็คั่วเรียบร้อย
นี่ครับ
อันนี้ปลาใส่แล้วเรียบร้อยจ้ะ
พริกขั่วครับกระเทียมพี่น้อง เดี๋ยวผมสิเอากระเทียมมาตำก่อนพี่น้อง ที่อั่นขั่วหลายๆคือบ่แม่นหยังเด้พี่น้องผมสิบ่ตำให้มันแตก ตำ
บักพริกก็บ่เผ็ดดอกพี่น้อง
พอรู้ๆว่า ตำนิดหนึ่งนี่ล่ะเพราะว่า
อา
ผมอยากคุ้ยกินผมมักกินบักพริกแนวนี้พี่น้อง ถ้าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะ ถ้าเผาเขาเจ้าเผามาจั่งซี้นะ หมดเป็นกะตา มันแซ่บ มะกอกนี่เราสิเอาบีบกินเอาเด้อพี่น้อง
จ้ะถ้าบีบใส่ยามเรากิน
เพราะว่าห่าเที่ยเพิ่นผู้มักบ่มักมันบ่คือกัน แค่นี้ล่ะ
ตำอีกแหน่บ่เป็นตามีรสชาติ <laughs>
พี่น้อง
เออ
ไอ้ทองขอลอง
<laughs> โอ้เป็นตาแซ่บคักเนาะ มีแต่ปลาเข็งล้วนๆเลยเด้อนี่
ยังไงมื้อนั่งอันแคะจนลอย
จ้ะ
เกือบ50ตัว
หาหยังบัด
ตอนนี้เรามีน้ำ ปลาร้าแล้วพี่น้อง
ป๊าดน้ำปลาร้าคือข้นคัก
อันนี้ผมกรองเด้อพี่น้อง เพราะว่าเป็นน้ำปลาร้าของ
เออ
ปลาร้าโต ผมใส่ตะแกรงกรองแล้วล่ะ
พอแล้วพอๆเออพออุจุนี่แซ่บๆๆ
พี่น้อง ส่ำนี้พอแจ็ค
<laughs>
เกลือก็บ่ต้องน้ำปลาจักหน่อยพอได้กินพี่น้องเพราะว่า
เออ
ปลาร้าเรามีแล้ว
ห่าเที่ยน้ำปลาแดกเราเค็มเนาะบ่แม่นน้ำปลาแดกขวดจ้ะ
แต่ ถ้าหาลางหม้องเพิ่นสิใส่นี่เด้อพี่น้อง ป่นนี่เพิ่นสิบีบบักนาวเด้อ
อืม
แล้วแต่พื้นที่พี่น้อง
ผู้มักบักนาวก็มีจ้ะ
แต่ถ้าเป็นอยู่ในกรุงเทพส่วนมากเขาเจ้าประยุกต์เป็นบีบบักนาว
อืม
สังเกตเบิ่งแจ่ว อั่นป่นพวกป่นพวกหยังไงนำกรุงเทพมันสิออกรสเค็ม เปรี้ยวๆพี่น้อง เขาเจ้าบีบบักนาวใส่
โอ๊ยหิวข้าวหิวข้าวแล้ว ซิมเถินซิมเถิน เป็นจั่งใด
สุดยอดพี่น้องเดี๋ยว ผมสิฝานผักแบบ แขกเด้อพี่น้อง
โคโละเคเละเลย
บ่เขาเจ้าสิฮ้องครกจั่งซี้
อ๋อ ไคอยู่โคกไม้บ่แม่นโคกอันนั้น
ฮ้องครกกับฮ้องมือ
ไว้
แขกเขาเจ้าเฮ็ดจั่งซั้น น้อง
อืม แซ่บๆเด้อพี่น้อง
เอาน้อง ตอนนี้เฮ็ดเรียบร้อยหมดแล้วมาอยู่มากินนำกันเด้อครับผม
จ้าเดี๋ยวหาพาข้าวสู่กินจ้ะพี่น้อง พี่น้องแนวกินแล้วล่ะจ้าบัดนี้ ป่นป่น
นี่ครับผม ป่นแข็ง
ป่นแข็งๆแซ่บๆ
บ่เผ็ด แต่ว่าผมต้องการกินบักพริกกับพี่น้อง พี่น้อง
พี่น้อง ป่นปลาผัก มีผักหยังแหน่เรา
สุดยอด
มักถั่วพูก็มีจ้ะพี่น้องใส่บุถั่วพู
ถั่วพู นะครับ
เอาเรียงๆๆใส่
ถั่วพู
บักกอกก็มี
ผักกระแยง ผักแตงผักลิ้นฟ้า
ก็
อันนี้ก็มีจ้ะ
ลิ้นไม้
ลิ้นฟ้า ผักสลัดผักขั้นจอง
จกเข้าไปทางแม่หมวยเนี่ยอันนั้นข้าวเย็น แม่บ่ได้อุ่น
เอายังไงกินได้กันเพื่อน
แข็งแข็ง
อ้าวท้องตัวไหน
มาเด้อพี่น้องสุผู้สุคนจ้า
เด้อ
มือกินได้หมดโตเลยเด้อ
แซ่บๆแซ่บๆน้ำกันเด้อ
กินได้หมดโต
ฟ้าเขายังพันผู้ใดจกจากคน
พากันกินเบิดกล่องหนึ่งแล้วกล่องนั้นเลยบ่ทันได้มีผู้ตอง
โอ้ยตายละฮ้อน
ฮ้อนเอาแม่มื้อนี้
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
พ่อปอมกินนั่นสู้ไฟบ่ทันได้จ้าพี่น้องก็เลย เพิ่นกินก่อน
แซ่บๆเด้อค่ะเด้อ
อืม
เออหนังสูงก่อนหมู่ เป็นจั่งใดแม่มุ้ย
แซ่บ
แซ่บคัก
เนี่ยได้ให้หน่อย
<laughs>
อ่อน
มื้อนี้พ่อใหญ่สุขไปธุระเด้อพี่น้อง ให้พ่อแม่ใหญ่มื้อก็
ป๊าด
บอกว่าไปธุระ
ข่าอ่อนก็มี ผักสดๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ อื้อหือ
อืม อืมบอกนะ
อืม ลืม
แบบนั้นแบบทุกอย่าง
อืมพากันจอง
อืม
แม่หมวยมักบ่นี่
มาเลยว่าละเอียดเลย
แม่หมวยจะซิมไปป่นไปนี่
อันที่อยู่
โอ้ยแซ่บก็ยังบ่เผ็ดเดะซื่อๆอยู่ ฮะ
บ่เผ็ด
กลัวเขาเหรอ
เอาอีหลี
เอ้า
ซิมเบิ่งบักพริกบ่เผ็ดจักเม็ด
ฉันบ่กินกับบักพริก ฉันบ่ ห้ามกินบักพริก
อืม
อืมจับยี่เหรอ
บ่เผ็ดเด้อซื่อๆ เอาบักกอกบีบแพง
นั่นแหละเนาะ
แซ่บแซ่บ บักกอกดอเพิ่นแซ่บ
เอากว่าพูดเลย
ซื้ออยู่ตลาด
ซื้อ อืม
อืม
คุยป่นก่อนพี่น้อง อืมแซ่บอีหลีอะ
ครับพริก
โอ้ได้กินปู
ทำมาแดกดิ เอาปูใส่ไก่ให้อยี่เด้อ
เออมันเจ้าตัวใหญ่มากเลย
อืม มันล่ะ
มาฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนบ่น้อ
ทางระยองตกคักท่วม
อืมน้ำท่วม
อืม
เออก็ บ่เป็นหยังดอกใกล้ทะเล
ม่วน แม่บ้านอยู่โรงบาลก็ว่าน้ำท่วมนาเพิ่นคือกัน แต่ว่าหั้นบ่ทันเสียน่ะ
ทางใด
บ้านดอนตูม
อืม
บัดนี้ท่วมแล้วเพิ่นบ่อยากให้บกเดะบาดคันบกข้าวล่มเดะบัด
อืม
สิเสียเดะบัดข้าวกำลังมาน
ถ้าบกเขาก็ล่มเลย
แม่น น้ำบกข้าวล่มกองกันแล้วบัด ป่นแค้นแค้นจั่งซี้มีแมงดาใส่เนาะ
เนาะหอมๆเนาะ แม่งนั่นก็เนาะใจเนาะ
มันแพง
แม่งแข้งคือใจเนาะ
มันใหญ่บ่ทันแล้ว
<laughs> เราเบิ่งอันนี้ใส่นำนี่อันนี้ก็แซ่บคือกันเพิ่นว่าป่นเด็ดใส่ป่น
ท่านกินเป็นอยู่
<laughs> อยู่บ้านบ่เพิ่นกินบ่เป็นเอา
ว่าเป็น
อืม
พ่อใหญ่สุก็บ่ค่อยกินปานใดเนาะผัก
เลากินอยู่เดะอันนี้เลากินอยู่
เรากินอยู่เสมอเลย เราของว่ากิน
หัดกินแหน่แหมผักนะแต่กี้ข้อยก็บ่กินคือกันล่ะวะ
ตะเกียน ไม่ต้มแม่ค้าหมูข่อยล้างกินแล้ว
<laughs> ต้มอิหยังใส่ขาหมู
<laughs> โอ้เขาก็ย่าง
เอ้า
พอใหญ่ ว่าใหญ่อ้วนไหม
อืม
เดี๋ยวเราพญาเราปกติเราก็เป็นพี่ใหญ่เนาะ
อืม
ตาดูข่อยหน่อยแล้วต้มใส่ข่อยหิวหลายข่อยไปล้างกินเอา ล้างตอนหมูกินเอา
อืม
มันหิว
ผู้บ่มักก็บ่มักคือว่าหั้นล่ะวะ ปลาแซ่บอีหลี
ปลาก็แซ่บเพื่อน
กินข้าวได้บักหลายเด้อ
หากินปลาขาวคนนะ
เสียอย่างเดียวมันตัวน้อย
ยังไงก็มีเนาะ
แล้วปลาฟังนี่มันตั้งน้อยดอก ฟังนี่
รู้สึกไอ้หมอมาตึงอ่ะ
มอง
มันน้ำขึ้นใหม่หั้งใด มันสิอยู่แต่ทางใดทางนั้นบ่ตัวใหญ่น่ะฮะ
มันต้องอยู่ติดห้วย
อืม
ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ไล่ปลาน้อยได้นะ
อืมอืม
คันแม่นแม่ยายหมวยมาเห็นแต่ตอนผู้ใจมาไปใส่เบ็ดใส่ด่างกับพ่อน่ะ
อืม
หลายติ
แต่มื้อเอ้ยมีแต่ปลาเข็งตัวเดียวบัดมีแต่บักใหญ่เลย
เออ
ติ
เต็มด่างมาซุมื้อ
อืม
ด่าง5เซน7เซน
เฮ็ดจั่งใดกินตอนนั้นเนาะ
ปลดบ่ทัน <laughs> หนาวบัดนี้
เรื่องไหนเนี่ย
คันรู้จักกันเนาะ
มื้อมารุ่นท้ายๆอยู่ มาทันได้ปลดอยู่ช่วงนั้น
อืม
อ๋อช่วงนั้นบ่ดอก
เข้าใจมาใหม่ๆอยู่
มันมาหรอกนะมันเลยมาไหม
บ่ทันได้เปลี่ยนสีอยู่
ช่วงหน้าหนาวพร้อม
อืม
มาแล้วหนาวนะ
อืม มาพฤศจิกาน่ะ14พฤศจิกา
อืม
มาคืน14มาฮอดพี่15ยามมื้อเช้า ใกล้พอ2ปีแล้วเดะ
เนี่ย เนี่ยเขาเฮียสุดใจสำคัญเลย
อืม
หอน หอนไฟเธอสุดใจฮะ
ป๊าดลืมเบิ่งเวลาพี่น้องเอ้ย กินข้าวแซ่บคักหลายลืมเบิ่งเวลา
อือฮึ
<laughs> มาเด้อแม่พรแม่ดา แซ่บๆนำกัน
FC ทุกท่านเลยเด้อครับผม
อยากให้แต่ แม่ทองกินข้าวคำใหญ่ๆ
อืม
ในบ้านเราอิหยังอั่น กินแต่ข้าวกับเกี๊ย
เขาก็ได้กินเขากับเกียกับกี้เขาใส่เกียร์
บ่พอบอกพี่บอกน้องติเรา
แม่นอยู่
<laughs>
ทันได้อิ่มเด้อ ปิดกล้องแล้วก็จะนั่งกินต่ออยู่พี่น้อง
<laughs> หิวข้าวแรงพี่น้อง
นั่งกินท่าพระเยซูแค่พระเยซูเขามา
เทิงมันแซ่บนะ บ่ได้กินป่นโดนน่ะ
อยู่นี่พ่อปอมก็ออกมาแล้วเด้อพี่น้อง ก็ท่านได้อยากให้ถือแสงถือหยังอยู่ ก็ มาพักฟื้นเต็มโตเลย มางวดนี้น่าสิเคร่งสุดๆแล้วพี่น้อง
เออ
เพราะว่าบ่อยากกลับไปอีกรอบ
พยายามรักษาตัวเจ้าของก่อนพี่น้อง
ครับ
ก็ไปเห็นแหน่แวบๆ
ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ให้กำลังใจเนาะที่ ให้กำลังใจช่องมา ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ